เฮลโหล มาสิไปไสมื้อนี้โอ้โห ไหวจักมันแห้งโพดโอ้ จักแห้งงี้คนธรรมดานี่ติดบ่ได้เด้อ
บ่แม่นจักแห้งคนบ่แห้งโอ้
โอ้เปิดโอ้โหแห้งละ โอ้โคลั่นเลยครับทุกคน สบายดีหมู่คู่สุโขสุคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็กำลังสิลงหน้าเนาะ เป็นคือแนวนี่ มื้อนี้ยูทูบเบอร์เฮา ผู้ทำซื้อกล่องมา เออ
ขากล่องยูทูบเบอร์กันแล้วโอ้
ซื้อขากล่องใหม่เนาะ เอารถตัวได้กี่ลง
ตัวนี้แหละ
โอ้
เองไง
รีวิวก่อนรีวิวรถก่อนไรก่อนลงโอ้รีวิวรีวิวพี่น้อง เอามาสิมารีวิวรถเนาะ เยี่ยมรีวิว ตอนนี้เรากำลังเติมลมเนาะ รีวิวเบิ่งรถรถตัวนี้มันเป็นยังไงนี่ มันทอไว้ เอส ซี เบิ่ง เออ เอส ซี อาร์ ซี เนาะเออ โอ้วันนี้คาร์บอนพี่น้องคาร์บอน โอ้ คาร์บอนบ่ได้ธรรมดาเลยรถนี่ โอ้
แล้วก็พวกนี้มันโคตรดีเลยเนาะเพราะว่ามัน
นี่ก็เป็นยังนี่ห้อยแพ้เกิดใจ
เออ มันจะคาไว้เนาะเออ
มีเอามารีวิวฟังเสียงมันนะ เสียงแบบลั่นๆนะครับทุกคน โอ้เกิดเหตุการณ์ สร้างห้อยประวัติศาสตร์ในหนึ่งรถนี้ โอ้โห โอ้โห ไหวจักมันแห้งโพดโอ้ จักแห้งงี้คนธรรมดานี่ติดบ่ได้เด้อ
บ่แม่นจักแห้งคนบ่แห้งโอ้
โอ้ โอ้โหแห้งละ โอ้โคลั่นเลยครับทุกคน โอ้โหไหวไหว ขึ้นขึ้นขึ้นมานี่ขึ้น
ขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
ก็มันหมูเลยแหละ ยังบวิดเลย
อ่าเขาบอก
โอ้ตอนนี้ก็เจ็บหัวมากนะครับท่านผู้ชม
ไปกันที่ตู้เบอร์
วันนี้เราจะไปเกี่ยวข้าวนะครับ ไปกับยูทูบเบอร์ครับ
ไปกับยูทูบเบอร์เยี่ย ไปว่า
มันมีคนละ ลงไปหรอก
เยี่ย ลงไปแล้วตอนนี้
อย่าได้มีความทุกข์คือจัง
มีเมียหนึ่งโอ้ หรือ มันยาวเกินมันสั้นเกิน โอ้รถเรือด้วยโอ้ไว้ด้วย ก็ฮอดแล้วนะทุกคน เฮามาฮอดนาแล้วตอนนี้ เทมเลด <coughs> ยูฮู ยอดเขาเกี่ยวเขาจะเกี่ยวปะแบบนี้นะ เกี่ยวปะเกี่ยวปะเลย สบายเลย เพราะว่าน้ำมันบ่มีน้ำนะ
กินข้าวปะ ไม่กินข้าวปะ
ใช้ไม้เซฟฟี่นี่บ่ได้
ตอนนี้เขาก็มาฮอดเที่ยงเลยครับ อันนี้เราจะขึ้นไปกินข้าว
กินข้าวไง
อยู่เข้าแหง
จั่วคะแนนเข้าไปบ่อยมากเลย ยูเบอร์
เอาเกี๊ยวไปเกี่ยวก่อน
ยูทูบเบอร์ตัวอะไรตัวความจริง
เกี่ยวข้าว
มีกระโพดเฉยพี่น้อง งานนี้ยังมีกระโพดโอ้โหเหลือเชื่อเลยนะ
อ้าวเกี่ยวเลย แนวให้ดีๆไปไปไกลเลย สร้างให้
โอ้เกียร์ตัวนี้เราไปแต่เขาเว้ย โอ้โหบัวไปตาเลยเขาโอ้โหแน่นอน
Okay.
เขาบริเคียนชื่อไว้เด้อ กำลังเปิดกล้องอยู่เวน ไปไป
Okay.
มาเกี่ยวข้าวเราจะมาถ่ายทำ
เราจะมาถ่ายทำเออเด็กน้อยอันนี้ ขี้ดื้อ จะจะ ชื่อยังเจ้า เจ้าชื่อยัง
บอก
เจ้าชื่อยัง
บอก
เฮ้บ่มีชื่อ
บอก บ่มีชื่อ
เออนี่นี่ก็เป็น โย ถ้วย ยกเลิกเลย กะละว่าแดดโอ้ย หืม ยำเพลนต้องยำนี้ ยั่วๆครับทุกคนยั่วๆ <laughs> เว้นหน้าคนบ่คักนะ เว้นหน้าคนสิ
มีมะขามมีมะขาม
มะขามกับหยังอะนะผักหยังอะ
เนี่ย
ผักขะแยง อื้อหือ
กินมะขามกับหญ้า
แซ่บเนาะ
กินข้าวใหญ่ๆดิกินข้าวบ่ โอ้กินอย่างไวๆคือว่า
ยำกันลำบาก
ไม่ตัดเชียง
ก็ได้แล้วว่ะ
ได้เงิน
โฆษณาอะไรที่รู้
มันได้เงินโอ้ยจิตเป็นแท้เด็กโอ้ สุดท้ายอาจารย์ทำไมวัดเงินโอ้
จุดจวดโจโซสเต็ปมึง โซสเต็ปโซสเต็ป
No.
โอ้ยกินกล้วยของเราบอกได้เรียกหน้าของใครไว้ตุ๊ก หน้ามันลอกเลย
คนเอาวันนี้กันลายพอสมควรเนาะ
ที่หนึ่งเลยกินกล้วยเด้อ
ก็จบไปเนาะคลิปที่สายนะ